อย่าเสียเวลาเทรดถ้ายังไม่ทำสามสิ่งนี้
ข้อหนึ่งครับเรียนรู้ให้เข้าใจ ข้อนี้เป็นหัวใจสำคัญมากเลย เพราะว่าคนส่วนใหญ่เข้ามาในตลาดเทรดก็คืออยากจะแค่รวยอย่างเดียว เห็นเพื่อนเล่นแล้วเล่นได้แล้วก็อยากเข้ามาเล่น ส่วนใหญ่โดยพบว่าคน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ามาเพราะว่าอยากจะเล่นเลย อยากจะเทรดทันที พบว่าออกไปจากตลาดไวมาก แล้วก็ผิดพลาดสูงมาก แล้วก็ทำให้กำไรเปลี่ยนเป็นขาดทุนแล้วจนพอร์ตแตกในหลาย ๆ คนเลย เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของจุดเริ่มต้นของการเทรดมากครับ เป็นเหมือนการติดกระดุมเม็ดแรกครับ ถ้าเราติดถูกคือถูกเลย แต่ถ้าเราติดผิดมันจะผิดตลอดไป ข้อสองครับฝึกทบทวนสิ่งที่เราเรียนรู้มา เชื่อไหมครับ คนส่วนใหญ่เรียนรู้แล้ว สุดท้ายมาตกม้าตายกับหัวข้อนี้ ซึ่งคนส่วนใหญ่พอเรียนรู้แล้วคิดว่าตัวเองรู้แล้ว มั่นใจแล้วเก่งแล้วนู่นนี่นั่น จนขาดหัวใจสำคัญข้อนี้ไปคือฝึกทบทวน คนส่วนมากไม่ได้ฝึกทบทวนครับ ถามว่าฝึกทบทวนทำยังไง ง่ายๆเลยครับ เอาความรู้ที่เราได้เรียนรู้มา ลองไปฝึกก่อน เหมือนวันนี้เราอยากจะแข่งกีฬาอะไรอ่ะ เราก็ต้องซ้อมซ้อมซ้อมใช่ไหมครับ การฝึกทบทวนมันดูว่าไอ้ที่เราซ้อมมาเราพอที่จะเข้าแข่งขันได้ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องฝึกทบทวน หรือในภาษาของการเทรดเขาเรียกว่าฝึก backtest ครับ กลับไปเปิดกราฟย้อนหลังดูว่าอดีตแต่ละครั้งมันเคยเป็นยังไง แล้วลองดูว่าสิ่งที่เราเรียนมา ในจุดจุดนั้นของการเทรดในอดีตอ่ะมันทำให้เราเข้าใจถูกต้องไหม และเราเข้าใจถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ครับยิ่งถ้าเราฝึกมากเรายิ่งมีความชำนาญมาก ยิ่งเราจดจำท่าต่างๆ ในจุดเทรดแต่ละจุดได้เมื่อไหร่อนาคตครับมันจะเทรดซ้ำๆซากๆเมื่อเราเจอท่านี้เราจะมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเรากล้าเข้าและนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของกำไรครั้งแรกของเรา มันจะมาแบบต่อเนื่องและอย่างยาวนานแน่นอน ข้อที่สามครับต่อจากข้อหนึ่งและข้อสองเลย อันนี้คือสำคัญไม่แพ้กัน คนส่วนใหญ่เรียนรู้แล้ว backtest แล้ว แต่ไปตกม้าตายตอนไหนรู้ไหมครับไปตกม้าตายตอนที่พอมั่นใจแล้วเข้าไปเล่นในตลาดจริงเลยผมอยากแนะนำครับว่าก่อนที่เราจะเข้าตลาดไปแล้วก็เล่นเงินจริงผมอยากแนะนำให้ทุกคนลองเทรดพอร์ตจำลองดูก่อนพอร์ต demo ดูก่อน มันเหมือนกับว่าวันนี้การเทรดของเราหาเงินได้มากกว่าอาชีพนักบินหรือแพทย์ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นลองคิดดูว่าอาชีพนักบินน่ะถ้าเราไปศึกษาดูเราจะเห็นเลยว่านักบินอ่ะก่อนที่เขาจะมาบินให้เรานั่งอ่ะเขาฝึกจำลองการบินอ่ะเป็นหมื่นๆชั่วโมงแพทย์เขามีการแบบไปเก็บชั่วโมงแพทย์ไปฝึกทดลองนู่นนี่นั่นเป็นอีกหลายๆหมื่นชั่วโมงก่อนที่เขาจะมาเป็นแพทย์วันนี้เหมือนกันครับการที่เราอยากจะได้เงินก้อนใหญ่ๆอ่ะหรือว่าการที่แบบเรียนรู้แล้วเรา backtest แล้วเราเข้าใจสิ่งที่เราเรียนรู้มาแล้ว หัวใจสำคัญอย่างสุดท้ายเลยนะครับคือต้องฝึก demo เพื่อทดลองก่อนว่าเราสามารถที่จะสร้างเงินหรือว่ารักษาต้นทุนของเราได้ไหมเพราะฉะนั้นการฝึก demo หรือการเทรดพอร์ตจำลองเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญนะครับซึ่งถ้าเราทำได้เดี๋ยวเราค่อยไปลงเงินจริงครับเพราะฉะนั้นสามหัวใจสำคัญข้อหนึ่งเรียนรู้ข้อสองครับฝึก backtest หลังจากที่เราเรียนรู้แล้วเพื่อให้เรารู้ว่าเราเข้าใจสิ่งที่เราเรียนรู้ไหมและข้อสุดท้ายครับเอาข้อหนึ่งกับข้อสองไปลองทดลองเทรดดูก่อนทดลองฝึกพอร์ต demo ดูก่อนว่าเราสามารถทำได้ไหมถ้าเราทำได้แล้วเราค่อยลงเงินจริงครับมันจะสร้างความมั่นใจให้กับเราในการต่อยอดเงินของเราไปได้อีกไกลมากๆในอนาคตและจะทำให้เรามีพอร์ตที่โตอย่างมั่งคั่งและยั่งยืนครับสำหรับคลิปดีๆความรู้แบบนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย